สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จะหนาวก็ไม่หนาวนะครับ แต่ไปโกโก้เปลี่ยนสีแล้วนะ แทงยอดแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีใหม่นะครับ หลายคนอยากจะรู้ว่าวิธีการดูว่าโกโก้ สมบูรณ์หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ดูในลักษณะสีเขียวเข้มมันใบมันนะครับ ใบมัน ประมาณนี้ใบมันนะครับ เอ่อใครดูรีวิวผมเก่านะครับ ตัวที่มันจะตัวช่วยใน <coughs> เรื่องของ ตัวใบเนี่ยนะครับ เขียวเข้มมันก็คือเรื่องของ เอ่อแคลเซียม ตัวแคลเซียมในธาตุอาหารรองเนี่ยนะครับ ถ้าใคร ใช้บ่อยๆนะครับ ใช้ใช้บำรุงดินนะครับ ทางรากนะครับ หรือว่าฉีดทางใบก็ได้นะครับ ตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวในลูกสวนที่เคยนำไปใช้ หกสิบ กว่าสวนเป็นการ test นะครับ แล้วก็บน test อยู่ครบรอบปีก็ได้ผลดีครับ ตัวอันตรากรีนนะครับ อันตรากรีนนะครับ มันจะมีแคลเซียม เรียกว่าเป็นแคลเซียมเหลวนะครับ เหมือนปูนขาวน้ำนี่ครับ ไปผสมฉีดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ต้องฉีดบ่อยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องต้องเช็คหลายๆอย่างนะครับ ดูตามสภาพแล้วดูตามตามอากาศด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของสร้างเซลล์นะครับ สร้างเซลล์ ประมาณนั้นนะครับ เอ่อ ตัวเนี้ยก็ อย่างที่ผมบอกครับว่าต้นนี้มันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนใบนะครับ จะใช้หลักการของทุเรียนก็ไม่ได้เนาะนะครับ โกโก้ตัวนี้ผมจะจับจับ เอ่อ ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรไหม เพราะว่ามันเกิดเกิดการแทงยอดใหม่แบบเนี้ย รอบนี้รอบที่สองแล้วนะครับ รอบแรกเนี่ยผมเด็ดเลยนะครับ เด็ดเด็ด เด็ดใบเนี่ยนะครับ ตัดตัดยอดปลายเนี่ยครับทิ้ง ปรากฏว่าที่มันติดดอกอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ติดดอกอยู่ทั้งหมดเนี่ย ร่วงแล้วก็สลัดลูกทิ้งทันที แต่รอบเนี้ยผมจะไม่เด็ด เราก็จะรอให้เปลี่ยนสีไป แต่ว่าสิ่งปัญหา คือที่ไม่เด็ดเพราะเหตุผลนะครับ ก็คือมันเข้าหน้าหนาวไม่มีฝนละ คือไม่ห่วงเรื่องของยอดโน้มยอดหักยอด น้ำหนักของกิ่งนะครับ ไม่ไม่ห่วงเรื่องตรงนั้นแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปทำให้มีผลกระทบในการตัดกิ่งตัดยอดเนี่ยนะครับ มันจะมีผลต่อ ต่อการสลัดลูกนะครับ อันนี้สายพันธุ์ ไอ เอส เอ เก็ห้า ซึ่งเมื่อเช้าผมก็ทำคลิปสั้นให้ดูว่าการผสมเกสรนะครับ การช่วยผสมเกสรในตอนช่วงของฤดูที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านและไม่ใช่ฤดู ฝนแล้วนะเรามีเทคนิคประมาณไหนถ้าโกโก้ติดดอกเพราะทุกทุกรอบไม่เกิน สี่สิบห้า วันโกโก้จะติดดอกใหม่นะครับ แล้วก็ ช่วงดอกบานในช่วงเช้าเราก็ช่วยในการผสมเกสรก็กลับไปดูในคลิปสั้นได้นะครับประมาณนั้นนะครับว่าเทคนิคประมาณไหนเราก็เราเห็นนะครับ ก็เริ่มนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นขนาดไหนนะครับเพราะว่าอันนี้ใช้กล้องหน้าเนาะนะครับผมไม่สามารถที่จะซูมได้ชัดเจนนะครับ ใช้กล้องหน้านี่มันถ่ายจากมือถือนะครับสลับกล้องไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้โกโก้เกสร จริงๆอยากให้เห็นมากมากเลยนะครับเกสร อ่าตัวตัวเมียมันจะอยู่ตรงตรงตรงกลางกลางต้นเอ้ยกลางดอกนะครับกลางดอกแล้วก็ตัวผู้มันจะอยู่กลีบดอก ถ้าต้นไหนครับสังเกตได้ง่ายถ้าเรามีมือถือไปซูมดูก็ได้นะครับถ้ากลีบดอกตัวผู้เกสรตัวผู้เนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่สามารถที่มาผสมเกสรตัวเมียที่อยู่กลางช่อเนี่ยนะครับได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผสมเกสรยากแต่เนี่ย จุดข้อเด่นของโกโก้ของสายพันธุ์ ไอ ซี เก้าห้า คือมันผสมตั้งแต่ดอกตุมๆอยู่เงี้ยอยู่นะครับ สังเกตมันจะบานแล้วก็มาติดนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ทีนี้ ตัวแคลเซียมนี่แหละครับที่ที่ผมบอกกับเห็นไหมหลุดละเพราะว่าอะไรครับ มันไปช่วยในเรื่องของนะฮะขั้ว ขั้วของ ของเอ่อผลนะครับขั้วเหนียวครับเห็นไหมหนึ่งหนึ่ง ก็เลยหนึ่งพวงเลยก็ได้ว่านะครับมีมีหลายลูกไหมนะครับ เห็นไหมฮะ มีหลายลูกนะครับเห็นไหมฮะ มีหลายลูกนะครับแต่มันจะไม่เหลือทั้งหมดนะครับก็จะสลัดสลัดลูกทิ้งครับสลัดลูกทิ้งประมาณนั้นเนี่ยการคัดลูกทิ้งเห็นไหมเริ่มคัดคัดคัดลูกทิ้งแล้ว ธาตุอาหารก็ต้องสมบูรณ์นะครับ คัดลูกเยอะเลยนะครับคัดลูกคัดลูกคัดลูก คัดลูกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยสภาพอากาศมีการ มีผลในเรื่องของ โกโก้ด้วยนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับมีมีผลปัจจัยด้วยนะคัดลูก ผมไม่แน่ใจเนี่ยนะครับว่ามันจะคัดลูกจากการแทงยอดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือต้องเก็บเก็บข้อมูลพอสมควรนะคัดลูกหมดเลยครับ คัดลูกหมดเลย ครับคัด จะคัดเลยเพราะสายพันธุ์เนี้ยข้อดีครับ นะฮะ ก็คือว่า มันจะผสมเกสรในช่อแล้วมันติดลูก ติดลูกดีนะครับ <coughs> ติดขึ้นไปหมดนะครับ ตามกิ่งขึ้นไปหมด อืม อย่างที่บอกครับว่าสนเสียดายเวลาตัดกิ่งแต่ละครั้งนะครับเพราะว่ากิ่งมันไปเสียบ นำคนหลายๆคนเอาไป เสียบยอดเปลี่ยนยอดได้เนาะนะครับแต่ว่าถ้าระยะทางมันไกลเนี่ยมันจะมี ประมาณไหน จริงๆแล้วก็มีในแถบ บราซิลหรือแอฟริกาหรือเปรูผมเห็นเขาขายกิ่งกันนะครับ ขายกิ่งแล้วก็นำไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมแชร์อีกตัวหนึ่งก็คือการ เทคนิคการเสียบยอดเนาะนะครับเทคนิคการเสียบยอดของประเทศอื่นนะครับประเทศอื่นนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ทาง บราซิลนะครับที่เขาไปเดินไปดูสวนแล้วครับแล้วก็เห็น อันนี้คือแรงบันดาลใจที่ผมบอกว่าผมอยากจะผ่านมาต้นกระเพาะแบบนี้ครับคือไปเห็นต้นลักษณะเด่นและลักษณะด้อยแล้วก็ตัดจากต้นจากตัดในสวนเลยครับจากต้นลักษณะเด่นนะครับมาเสียบต้นลักษณะด้อยเลยเปลี่ยนยอดเปลี่ยนกิ่งในสวนเลยก็นี่เทคนิคหนึ่งนะครับเทคนิคหนึ่งที่ นำนำมาใช้ได้ <laughs> ดูนะครับ อ้อนผมอยู่ได้นะครับโอ้เนี่ยฮะ เลี้ยงแมวก็ไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้าเขาบอกว่าประมาณนั้นแต่จริงๆผมไม่ได้ซึมเศร้านะโกโก้ กินดื่มแล้วป้องกันโรคซึมเศร้านะครับ ก็ น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับเพราะเห็นแล้วก็มีการคัดลูกทิ้ง อืม ใครมีประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์มาได้นะครับเพราะจะได้เป็น ในใต้คอมเมนต์นะครับมันจะได้ไปเป็นเรื่องของข้อมูลให้กับคนอื่นด้วยนะครับคนอื่นด้วยต้นอื่นไม่มีนะ ต้นอื่นที่ที่เป็นโน้นนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีคือไม่มีแตกยอดแล้วก็ไม่แทงยอดใหม่นะครับโอ้ผมเริ่มสังเกตเห็นผมกลัวว่ามันจะเป็นโรคระบาดแล้ว เออใครเห็นเหมือนผมบ้าง ต้นนี้น่าจะโดนอีกแล้วมั้ง ผมชะล่าใจ โอ้น่าจะแล้วครับปลายกิ่งเห็นแล้วครับ ปลายกิ่งเห็นต้นนี้เห็นแล้วครับ โอ้ผมต้องรีบตัดยอดแล้วครับ เห็นแล้วโอ้ย ระบาดแน่ ถ้าเป็นอย่างนี้คือระบาดจากต้นนี้ไปแล้วครับ ระบาดไปที่ต้นโน้นแล้วครับ เพราะขึ้นปลายยอดลักษณะเหมือนต้นนี้ตอนแรกเลย แล้วมันก็จะลงท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ยืนต้นตาย โอ้ยปัญหามาอีกแล้วครับ อืมต้องรีบจัดการแล้วพรุ่งนี้ครับ ต้องรีบจัดการแล้วแล้วก็มันไปทางยอดฝั่งโน้นแล้วครับ อืมโรคกิ่งแห้งยอดแห้งครับ มาอีกแล้ว แล้วกินต้นนี้โอ้โหต้นนี้ต้นต้นดอกด้วยอือหือ ใครเจอปัญหาลักษณะนี้ตัดครับพรุ่งนี้ต้องเลื่อยต้นนี้ละ คงไม่เอาไว้เป็นอนุสรณ์แล้วครับ ระบาดแล้วครับ ระบาดแล้วรักษายากมาก รักษามากยากมากจริงครับ ยอมรับว่ารักษายากจริง พยายามแล้วนะครับใครแนะนำอะไรประมาณไหนมาก็พยายามแล้วก็ยาก โอ้โห หรือใครมีเทคนิคที่เคยเจอแล้วก็รักษาในสวนของตัวเองได้ แชร์ แบ่งปันมาได้นะใต้โน้ตใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อืมเนี่ยคือปัญหาใหญ่ก็คือว่ากว่าจะดูแลมาแปดปีแล้วยืนต้นตายประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยโอ้โหผมผมชะล่าใจผมมาสังเกตวันนี้เราเห็นแล้วครับปลายยอดเริ่มละเหมือนกันเลยโอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นวันนี้ไปแล้วมันไม่ใช่ขาดน้ำนะอันนี้คือโรคกิ่งแห้งยอดแห้งครับ อืมลงมาละ นะฮะก็มีหกต้นก็ได้พอแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองของผมจริงๆนะผมยืนมันจะมีต้นเนี้ยตายไปต้นแรก นะครับลักษณะเดียวประมาณไม่ใช่โรคระบาดแต่เป็นเรื่องของโรค โรคโคนเน่า แล้วก็ผมก็เอาต้น ไอ ซี เอส เก้าห้า เนี่ยมานะครับมาเปลี่ยนกระถางลงถ้าใครดูคลิปย้อนหลังก็จะเห็น นะครับ อืม เอาแล้วว่าเกิดปัญหาแล้วครับทุกท่าน นะฮะมาทางนี้เลยเห็นโอ้นั่นเห็นยอดเลยครับ โอ้มันย้อนแสงเนาะไม่เห็นโอ้ยอดไปแล้วครับ ยอดเข้ามาแล้วแบบเนี้ยผมนึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่แตกยอดใหม่ จริงๆมันน่าจะมีแต่ต้นนี้ไม่แตกยอดใหม่นะต้นนี้ไม่แตกยอด ไม่แตกยอดใหม่ครับ กล้องไม่ชัดแล้วมันย้อนแสงนะครับ โอ้โหนู่นไปเห็นหมดเลยครับไปเลยไปหมดเลยครับ ใครสังเกต สวนของตัวเองเขาเห็นแบบนี้นะครับยอดยอดไปแบบนี้แล้วครับ ใช่เลยครับอือหือ แล้วโอ้โหกระทบกับลูกเต็มต้นอยู่เลยครับ เอาไงหนอ โอ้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 ไปแล้วต้นนี้จะไปอีกต้นแล้วป่ะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เนี่ยเริ่มอาการออกมาอย่างนี้แล้วครับ อย่างเงี้ยเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเลยครับเนี่ย เนี่ยโรคกิ่งแห้งนะครับ กิ่งแห้งยอดแห้งครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยออกอาการนี้เลย โอ้ย หนักใจเลยครับ อืมใครมีประสบการณ์แบ่งปันมาครับ แล้วก็แก้รักษาได้ยังไงครับแจ้งมาเลยนะครับเพราะผมเองก็ พยายามสุดๆครับ พยายามสุดๆเนี่ยโอ้อาการมันออกมาอย่างนี้เลย นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยลูกมันแปลกแล้วมันทำไมถึงคัดลูกทิ้งโอ้ เออ เอาละครับต้นนี้โดนอีกแล้ว อาการแบบนี้อีกแล้วเครียดเลย ก็ฝากไว้ครับเห็นคอมเมนต์ต่างๆมาก็สามารถแชร์มาได้นะครับใครเจอปัญหานี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ